เป็นไงครับ สุดยอดไหม
อืม
น่าเล่นมาก
อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำแล้วตอนนี้ไม่อยากถ่ายรูปแล้ว
มุดได้มุดแล้ว น่าเล่นมากจริงนะครับดูนะฮะ จากนอนแช่เลยใช่ไหม นี่ออกไปสู่น้ำโขงนะครับนี่คือกลางน้ำโขงแล้ว แต่ว่าจะมีโขดหินขึ้นมาตรงนี้นะครับ
สวย
ทำให้มีร่องน้ำ เหมือนน้ำตกเลย ตอนนี้นะบอมเขากำลัง ถ่ายภาพ น้ำไหลโดยเขาใส่ ND เข้าไปขาตั้งกล้อง เพื่อจะได้เป็นภาพที่ smooth ของน้ำนะครับ
เสมอ
ได้ไหมครับได้ไหม สวยจริงๆน่าเล่นจริงๆครับน้ำถ้าเสื้อผ้ามานี่มาเปลี่ยนเล่นได้เลย
ชอบหลายชอบหลายนะบุ๊ก
ชอบหลายชอบหลายครับ สวยงามมากนะครับดูครับวิวรอบๆ พอขึ้นมาแล้วขึ้นมาได้แล้ว หมดแล้วตรงนี้สวยสุด มีน้ำตกที่เล่นได้ที่เหลือคือลึก นะครับ จากแช่
อยากสร้างบ้านตรงเนี้ย
โอ้โห ผมว่าเอาที่นอนมานอนตรงนี้ดีกว่าไหมสร้างก่อนจะเสร็จ เนี่ยมีที่นอนแล้วเนี่ย
โอ้ย
ไหนต่อครับ ดูรอบๆแล้วดูแล้วยังไง
เชิงวิวเชิงวิว
จะข้ามไปจริงหรือข้ามทางหินไม่ดีกว่าหรือ
ไม่ผมจะลงน้ำตรงเนี้ย
อ๋อจะไต่ไป
ลืมไว้ให้
ระวังลื่นนะ อ๋อได้อีกทีหนึ่ง ครับบอมครับช่างภาพสาย landscape นะครับ จากแต่ก่อนครับเป็นช่างภาพสายพริตตี้ เน้นผู้หญิงอวบๆขาวๆเท่านั้น ทีนี้หันเข้าสู่ธรรมชาติแล้ว
เฮ้ยน้องบุ๊กไม่ใช่มั้ง
หลังจากอกหักกับน้องพริตตี้ไป
โอ้โห
มันเข้าป่าเลย เป็นบุคคลคนเดียวที่ขี่จักรยานกากๆไปถึงเชียงคานนะครับ จากหนองคาย
อย่าขายอย่าขาย
กับเงินติดตัว500 บาทเขาทำมาแล้วนะฮะ
น้องบุ๊กขายกัน
อินดี้ไม่พอทำไม่ได้นะครับตรงนี้
คนบ้าใช่ไหม พี่ดูคนบ้าใช่ไหม
โอ้มี โอเคครับ ผมจะไปละ